ห้องไม้เก่าที่มีหน้าต่างบานเล็กเปิดอ้าอยู่ ถูกแสงไฟฉายกากตำรวจสาดวาบไปทั่ว มีกลิ่นคาวเลือดเจือปนกับกลิ่นเนื้อไม้ชื้นๆ และฝุ่นละอองในอากาศ บนพื้นห้องกลางบ้าน ร่างของชายวัยกลางคน เสื้อผ้าเปื้อนเลือดแดงฉาน แผ่ซ่านไปทั่วจนกลายเป็นแอ่งใหญ่ สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องหยุดนิ่งคือ ไม่มีร่องรอยอาวุธสังหารใดๆอยู่ในห้อง ไม่พบปืน ไม่พบมีด ไม่พบดินสอ ไม่มีกระทั่งแท่งไม้หรือของแข็งที่น่าจะใช้ทำร้ายได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่วางอยู่ข้างศพอย่างผิดที่ผิดทาง คือ ลูกขนุนขนาดใหญ่ เปื้อนเลือดสด ผิวครุขระของมันฉาบไปด้วยคราบเลือดสีเข้ม ราวกับเพิ่งกลิ้งผ่านบ่อน้ำตายมา เจ้าหน้าที่นิติเวชก้มลงตรวจศพอย่างละเอียดก่อนรายงานเสียงเรียบ กะโหลกด้านซ้ายมีรอยแตกชัดเจน สาเหตุการตายเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรง วัตถุที่ใช้มีน้ำหนักมาก ลักษณะทื่อ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ครับ ศพดูเหมือนจะถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว นักสืบอาวุโสย่อตัวลงใกล้ศพ จ้องมองเศษเนื้อขนุนที่ติดตามเส้นผมของเหยื่อก่อนหันไปถาม แล้วเศษทูกนี้ คุณหมายความว่าผลไม้ลูกนี้อาจถูกใช้จริง นิติเวชพยักหน้าเบาๆ ครับ บาดแผลมีคราบน้ำยางขนุน เหมือนถูกกระแทกด้วยผิวผลไม้โดยตรง แต่มีบางอย่างไม่เข้ากัน ลูกขนุนวางอยู่ผิดตำแหน่ง ถ้ามันหล่นใส่หัวจริง ตำแหน่งเลือดบนผนังต้องไม่เป็นแบบนี้ ตำรวจหนุ่มอีกนายที่ยืนเฝ้าประตูเอ่ยขึ้นเสียงสั่นๆ แล้วรอยเท้าที่มุ่งไปประตูหลังนะครับ ขนาดเล็กกว่าผู้ตาย เหมือนมีใครอีกคนอยู่ที่นี่ นักสืบหันขวับ สายตาคมกริบ นั่นหมายถึงเหยื่อไม่ได้อยู่คนเดียว ร่องรอยนิ้วมือที่เลอะน้ำยางบนกรอบหน้าต่างก็ยืนยัน มีใครบางคนรีบหนีออกไปหลังจากจัดฉาก ห้องทั้งห้องเงียบกันอีกครั้ง
2 วันหลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาลูกขนุน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุอีกครั้ง คราวนี้เป็นบ้านพักไม้สองชั้น ที่อยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุแรกนัก ศพชายวัยกลางคน ถูกพบนอนแน่นิ่งอยู่ข้างบันไดไม้ เลือดไหลอาบจากกะโหลกที่แตกอย่างรุนแรง เบื้องต้นมีการสันนิษฐานว่า อาจลื่นล้มตกบันได ศีรษะกระแทกขั้นไม้จนเสียชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขมวดคิ้วคือ บริเวณขั้นบันไดเต็มไปด้วยเม็ดขนุนกระจัดกระจายอยู่หลายเม็ด บางเม็ดถูกบดเละจากการเหยียบย่ำ เลอะเปื้อนด้วยเลือดของผู้ตาย บางเม็ดหล่นกลิ้งอยู่ในซอกขั้นไม้ เหมือนถูกวางหรือโปรยไว้โดยตั้งใจ นักสืบอาวุโสยืนกอดอก มองภาพตรงหน้าแล้วเอ่ยเสียงเรียบ อีกแล้ว ขนุนอีกแล้ว เจ้าหน้าที่นิติเวชรีบตรวจบาดแผลและสภาพศพก่อนส่ายหน้า ร่องรอยกระแทกเข้ากับขอบขั้นบันไดจริงครับ แต่การที่มีเม็ดขนุนอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแน่นอน ใครบางคนอาจจงใจทำให้เขาลื่น ตำรวจหนุ่มที่เพิ่งเข้าหน่วยใหม่ ยกไฟฉายส่องพื้นบันไดทีละขั้น พลางพูดเสียงเบา ถ้าเชื่อมโยงกับคดีแรก ศพแรกมีกะโหลกแตกข้างเดียว พร้อมลูกขนุน ส่วนศพนี้กะโหลกแตกจากการตกบันได แต่กลับมีเม็ดขนุนเป็นหลักฐาน นักสืบจ้องไปที่ขั้นบันไดราวกับพยายามเชื่อมโยงปริศนาเข้าด้วยกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขนุนกำลังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์บางอย่างของฆาตกร เสียงไม้เก่าดังเอียดอาร์ตใต้ฝ่าเท้าของทีมสืบสวน ความเย็นเยือกแผ่วผ่านบรรยากาศ ราวกับบ้านทั้งหลังรับรู้ว่า มีใครบางคนกำลังเล่นเกมกับพวกเขาอยู่
เย็นวันถัดมา ตรงกับค่ำคืนฮาโลวีน เสียงหัวเราะคิกคักของกลุ่มเด็กๆ ที่แต่งชุดแฟนซี เดินเคาะประตูบ้านขอขนม ดังก้องไปทั่วซอยเล็กๆ ในหมู่บ้านเงียบสงัด แต่ไม่นาน เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องตกใจสุดขีด เมื่อเด็กๆกลุ่มนั้น ผลักประตูบ้านไม้หลังหนึ่งที่เปิดแง้มไว้ แล้วพบภาพสะเทือนใจตรงหน้า ชายหนุ่มวัย20 กว่า นอนเสียชีวิตแน่นนิ่งอยู่ตรงหน้าประตู บนใบหน้ายังคงสวม หน้ากากหยาบกร้านที่ทำจากเปลือกขนุน แปดเปื้อนคราบเลือดและรอยแตกที่กะโหลก เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบเข้าตรวจสอบพื้นที่ กลิ่นแอลกอฮอล์โชยออกมาจากในบ้าน บนโต๊ะกลางห้องมีขวดเหล้าที่ถูกดื่มจนเกือบหมด รอบๆห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกาย วางกระจัดกระจาย คล้ายเพิ่งถูกใช้งาน หลังจากตรวจสอบและจับคู่อุปกรณ์ออกกำลังกายทั้งหมด บนโต๊ะกลางห้องมีเพียงดัมเบลขนาด 20 กิโลกรัม วางอยู่อันเดียว อีกข้างหนึ่งหายไปโดยไร้ร่องรอย สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ขนลุกคือ บนโต๊ะเดียวกันนั้น ยังมีจานโลหะวางอยู่ ข้างในเต็มไปด้วยเม็ดขนุนต้มที่ถูกจัดเรียงอย่างประหลาด ราวกับใครจงใจวางไว้เป็นสัญลักษณ์ แพทย์ชันสูตรเบื้องต้นรายงานว่า กะโหลกศีรษะด้านซ้ายแตกอย่างรุนแรง เกิดจากการถูกของแข็งที่มีน้ำหนักกระแทก ไม่ใช่อุบัติเหตุ ตำรวจสายสืบคนหนึ่งก้มมองหน้ากากเปลือกขนุน พลางเหลือบตามมาที่จานเม็ดขนุนต้มและพึมพำเบาๆว่า ศพแรก ลูกขนุน ศพที่สองเม็ดขนุนบนบันได ศพที่สามหน้ากากเปลือกขนุน และตอนนี้เม็ดขนุนต้ม เพื่อนร่วมงานตอบด้วยเสียงสั่นว่า มันไม่ได้ฆ่าเพียงเพื่อสังหาร มันกำลังเล่าเรื่องของมัน ผ่านขนุนทุกชิ้น
เจ้าหน้าที่นิติเวชเก็บตัวอย่างเม็ดขนุนต้มในจานไว้ตรวจสอบ ขณะที่ตำรวจในพื้นที่เริ่มถกเถียงกันด้วยสีหน้าเครียด สารวัตรชน หัวหน้าชุดสืบสวน วางแฟ้มหลักฐานทั้ง3คดีลงบนโต๊ะไม้เสียงดังปัง ศพแรก ลูกขนุนเปื้อนเลือด ศพที่2เม็ดขนุนเกลื่อนบันได ศพที่3หน้ากากเปลือกขนุนกับเม็ดขนุนต้ม ร้อยเวรหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่ว มันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนครับ ทุกครั้งขนุนจะปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุเสมอ สารวัตรชนพยักหน้า น้ำเสียงหนักแน่น ผมเริ่มคิดว่าฆาตกรอาจมีความผูกพันบางอย่างกับขนุน ไม่ใช่แค่ของกินเล่น มันอาจเป็นทั้งสัญลักษณ์ หรือแรงจูงใจในการก่อเหตุ ตำรวจอีกนายเสริมขึ้น ในละแวกนี้เคยมีใครเกี่ยวข้องกับการค้าขนุน หรือมีสวนขนุนใหญ่ๆไหมครับ ชาวบ้านที่ถูกเรียกมาสอบถามบางคนเล่าด้วยเสียงหวาดๆว่า เมื่อก่อนหมู่บ้านนี้มีตระกูลหนึ่งทำสวนขนุนใหญ่ที่สุดในอำเภอ แต่ก็ล้มละลายเพราะถูกโกง คนในตระกูลนั้นบางส่วนก็หายตัวไป ไม่มีใครเห็นอีกเลย ทุกสายตาในห้องเงียบงันไปครู่หนึ่ง ก่อนที่สารวัตรชนจะเอ่ยขึ้น ถ้าข่าวนี้จริง บางทีฆาตกรอาจไม่ใช่แค่ฆาตกรโรคจิต แต่กำลังแก้แค้น หรือไม่ก็พยายามบอกเล่าเรื่องราวของตระกูลนั้น ผ่านศพและขนุนแต่ละชิ้น
หลังจากได้เบาะแสเรื่องตระกูลสวนขนุน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญนายวิทยา อดีตเจ้าของสวนขนุนรายใหญ่ในอำเภอมาสอบสวนที่โรงพัก ชายวัย60 กว่า นั่งก้มหน้าอยู่เก้าอี้ไม้ เสียงถอนหายใจหนักหน่วง ดังไปทั่วห้องสอบสวน สารวัตรชน เริ่มถามอย่างใจเย็น คุณวิทยา ในคืนเกิดเหตุทั้ง3คืน คุณอยู่ที่ไหน ผมอยู่บ้านตลอดครับ อยู่กับลูกเมีย ผมไม่มีเหตุผลจะไปฆ่าใคร เรื่องสวนขนุนมันจบไปนานแล้ว ผมเองก็ไม่อยากได้ยินชื่อมันด้วยซ้ำ น้ำเสียงของวิทยาฟังดูเหนื่อยล้าและจริงใจ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติการเงิน การใช้โทรศัพท์และพยานบุคคลในบ้าน ปรากฏว่าไม่มีสิ่งใดเชื่อมโยงเขากับคดีฆาตกรรมเลยแม้แต่น้อย เมื่อผลสอบสวนออกมาเป็นลบ ห้องประชุมสืบสวนเต็มไปด้วยความอึดอัด ร้อยเวรหนุ่มบ่นพึมพำ เราคิดว่าจะได้อะไรบ้าง แต่กลับไม่มีทางไปต่อ
สารวัตรชนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกดปากกาลงบนแฟ้ม ฆาตกรกำลังนำเราเล่นเกม ทุกครั้งที่เราพยายามเชื่อมโยง ก็เหมือนเขาจงใจทิ้งทางตันไว้ให้ ความเงียบปกคลุมห้องสอบสวน เหล่าเจ้าหน้าที่ต่างรับรู้ตรงกันว่า คดีนี้ยังมืดแปดด้านไม่มีความคืบหน้า
สารวัตรชนนั่งนิ่งบนเก้าอี้ในห้องทำงานที่เงียบสงัด แสงไฟนีออนสลัวสลัวเหนือศีรษะกะพริบเล็กน้อย เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะอย่างไม่ปราณี บนโต๊ะเต็มไปด้วยแฟ้มคดีสามศพที่เรียงรายกันอยู่ ราวกับกำลังมองจ้องสารวัตรกลับมา สารวัตรชนหยิบลูกบอลยางสีซีดที่วางอยู่มาบีบ คลึงไปมาช้าๆ ราวกับพยายามหาทางออกให้กับปริศนาที่ไร้คำตอบ ความรู้สึกกดดันถาโถมเข้ามาเหมือนกำแพงมืดมิดที่รายล้อม การบีบลูกบอลยางในมือเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงของยางที่ถูกกดอย่างงุดหงิด เมื่อเขาลืมตาขึ้น แฟ้มเอกสารตรงหน้าก็ยังคงนิ่งงัน ไร้คำตอบใด ๆ เช่นเดิม สารวัตรชนยังคงนั่งนิ่ง เงียบสงัดในห้องทำงาน มีเพียงเสียงติ๊กตอกของนาฬิกาผนัง เป็นจังหวะเดียวที่ย้ำเตือนถึงเวลาที่เดินผ่านไปอย่างเชื่องช้า เขาใช้มือคลึงลูกบอลยางบนโต๊ะไปมา แววตาเต็มไปด้วยความกังวลและสับสน ไม่เหลือพยาน ไม่มีหลักฐานเพิ่มเติม ฆาตกรกำลังนำเราเดินเข้าทางตัน ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานดังขึ้นกระทันหัน ทำลายบรรยากาศเงียบงันที่กดทับอยู่ สารวัตรชนสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะรีบเอื้อมมือไปหยิบสายรับทันที สั่งพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนถาดกลางครับ สารวัตรชนกระแทกหูโทรศัพท์ด้วยความโมโห เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่งพร้อมหันหน้าและมองมาที่สารวัตรชนโดยไม่ได้นัดหมาย พร้อมกับเสียงเงียบสงัดชั่วครู่ ในขณะนั้นเอง ด้วยแรงสั่นสะเทือน ลูกบอลที่วางอยู่บนโต๊ะค่อยๆกลิ้ง สารวัตรชนค่อยๆกรอกตามองตามลูกบอล ลูกบอลกลิ้งผ่านขอบโต๊ะและล่วงกระแทกพื้น จากนั้นไม่กี่อึดใจ สารวัตรชนก็ลุกพรวดจากเก้าอี้ พร้อมตะโกนเสียงดังว่า คิดออกแล้ว จากนั้นก็บิ่งรถไปที่เกิดเหตุทันที
เสียงเครื่องยนต์คำรามของรถตำรวจพุ่งทะยานฝ่าความมืดในค่ำคืน สารวัตรชนกัดฟันแน่น มือกำพวงมาลัยอย่างมั่นคง แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขามุ่งตรงไปยังบ้านหลังที่เป็นจุดเริ่มต้นของคดี บ้านที่พบศพแรก เมื่อมาถึงบรรยากาศเงียบสงัดยิ่งกว่าเดิม แสงไฟถนนสลัวส่องลงบนบ้านร้างที่บัดนี้กลายเป็นเพียงซากแห่งความตาย กลิ่นแปลกประหลาดลอยมากับลม ราวกับกลิ่นยางไม้ ผสมกลิ่นเนื้อผลไม้ที่บูดเน่า สารวัตรชลลงจากรถ เดินฝ่าความมืดเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังเอียดอาดเป็นจังหวะ ราวกับถูกขับกล่อมโดยใครบางคน เขาก้าวเข้าไปในห้องที่เคยพบศพ และนั่นเอง ลูกบอลยางสีซีดของเขากลิ้งอยู่กลางห้อง ข้างๆกันนั้น มีเม็ดขนุนเปื้อนเลือด วางเรียงราย เหมือนใครตั้งใจจัดวางไว้ และบนผนังเก่าๆ ยังแขวนหน้ากากที่ทำจากเปลือกขนุน เปื้อนเลือดเกรอะกรัง ราวกับเฝ้าจับจ้องเขาอยู่ในความมืด สารวัตรชลหยุดชะงัก ใบหน้าถึงกับซีดเผือด เขามั่นใจว่า เขาวางลูกบอลทิ้งไว้บนโต๊ะทำงานในสถานีตำรวจ แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มือของเขาสั่นก่อนค่อยๆก้มลงเก็บลูกบอลขึ้นมา พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาของใครบางคน สะท้อนในกระจกเก่าๆบนผนัง เงานั้นคือเขาเอง แต่ในมือกำดัมเบลที่เปื้อนเลือด และเงานั้น สวมหน้ากากขนุนยิ้มเยาะเย้ยใส่เขา สารวัตรชลหอบหายใจถี่ ความจริงอันโหดร้ายพุ่งเข้าจู่โจมสมองอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเขา ราวกับมาจากความมืดรอบตัวเขา ฆาตกรไม่เคยมีใครอื่นเลย ทันใดนั้น ผลขนุนผ่าครึ่งที่ถูกวางทิ้งไว้ตรงมุมห้อง ค่อยๆไหลเลือดแดงคล้ำออกมา แทนที่จะเป็นยางเหนียว สารวัตรชลทรุดลงนั่ง หยดเหงื่อเยือกเยือกผสมกับหยดเลือดที่ไม่รู้มาจากไหน ไหลลงบนลูกบอลในมือ ในความเงียบงัน เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก ต๊อก ติ๊ก ต๊อก เหมือนเป็นการนับถอยหลังชะตากรรมของเขาเอง และแล้ว ทุกอย่างก็ดับวูบลงในความมืดมิด